สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
ในส่วนของคุณวุฒิพงษ์หรือคุณสสแจ้เนี่ยก็มีการถูกสื่อนะฮะสอบถามถึงเรื่องเกี่ยวกับสังกัดใหม่หลังจากถูกขับออกมาจากพรรคก้าวไกลนะครับโดยสสแจ้เองก็ออกมาแย้มนะฮะว่าตอนนี้มีหลายพรรคติดต่อเข้ามาครับโดยคุณวุฒิพงษ์นะครับบอกว่าตอนนี้ครับมีหลายพรรคเลยฮะที่ติดต่อเข้ามาแต่ยังไม่ตัดสินใจครับเพราะว่ายันนะฮะหลักฐานที่เตรียมให้กับทางกรรมาธิการอุตสาหกรรมเนี่ยมีความชัดเจนครับชี้นะฮะว่าคนที่เกี่ยวข้องกับอดีตกับสสพรรคเพื่อไทยขออภัยครับพรรคก้าวไกลครับมีการเอื้อผลประโยชน์กระทบนักลงทุนนะฮะแล้วก็พอใจเนี่ยที่เบญจาเข้าให้ข้อมูลนะครับเพราะว่าเหตุอยู่ในพื้นที่ของภาคตะวันออกครับแล้วก็รับรู้ปัญหาอยู่แล้วนะฮะโดยวันนี้ครับที่อาคารรัฐสภานะครับนายวุฒิพงษ์ทองเหลาสสปราจีนบุรีนะครับอดีตสมาชิกของพรรคก้าวไกลครับมีการให้สัมภาษณ์ก่อนการเข้าร่วมประชุมกับคณะกรรมาธิการอุตสาหกรรมสภาผู้แทนราษฎรครับในกรณีที่ออกมาระบุนะครับว่าผู้ช่วยของนางสาวเบญจาแสงจันทร์สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเรียกรับสินบนบ่อขยะในพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรีนะครับว่าตนเนี่ยมีเอกสารให้ทางกรรมาธิการพิจารณานะครับในเรื่องของการเอื้อผลประโยชน์บ่อขยะซึ่งมองว่าจะเป็นการกระทบภาคธุรกิจที่จะเข้ามาลงทุนในประเทศไทยครับและมองนะครับว่าถ้าความเชื่อมั่นถูกทำลายลงลงถูกทำลายลงไปแล้วนะฮะจะมีผลกระทบต่อนักลงทุนในภาวะที่เศรษฐกิจการลงทุนของประเทศเนี่ยเราถดถอยนะครับโดยคุณวุฒิพงษ์ยังกล่าวต่อนะครับว่าหลักฐานที่เตรียมมานั้นนะครับมีความชัดเจนทั้งเรื่องของรูปแบบกิจการบ่อขยะที่ก่อเกิดก่อให้เกิดมลพิษครับต่อทั้งชุมชนซึ่งต้องชี้แจงต่อทางกรรมาธิการให้ทราบข้อมูลในบางส่วนโดยที่ผ่านมาครับเรามีแต่การพูดถึงการลงพื้นที่แต่ยังไม่มีใครพูดถึงต้นทางมากเท่าไหร่ครับซึ่งการที่นางสาวเบญจามาให้ข้อมูลในวันนี้คาดว่าน่าจะรับทราบปัญหาได้โดยตรงเพราะตัวของนางสาวเบญจาก็อยู่ในพื้นที่ภาคตะวันออกอยู่แล้วนะครับทั้งนี้ครับนายวุฒิพงษ์ยังกล่าวถึงการหาพรรคเข้าสังกัดใหม่ครับหลังจากที่ถูกพรรคก้าวไกลนะครับขับออกมาจากพรรคฮะเนื่องจากระหว่างมีพฤติกรรมคุกคามทางเพศตามกรอบเวลาสามสิบวันนั้นนะครับว่าคุณวุฒิพงษ์ระบุนะครับว่าตนเหลือเวลาอีกประมาณหนึ่งสัปดาห์นะที่จะหาพรรคในสังกัดครับเบื้องต้นก็มีการสกัดตนให้หาพรรคอยู่ไม่ได้แต่ที่ผ่านมาก็มีการพูดคุยกับพรรคการเมืองและตอนนี้มีติดต่อเข้ามามากกว่าหนึ่งพรรคแล้วทั้งที่อยู่ในสภาและไม่ได้อยู่ในสภาครับส่วนตัวอยากให้พรรคการเมืองเหล่านั้นแสดงเจตจำนงนะครับว่าต้องการเราเข้าไปทำไมถ้าแค่ต้องการเพิ่มจำนวนสสตนคิดว่าไม่ใช่เหตุผลที่ตนจะเลือกเข้าไปทำงานด้วยซึ่งตนอยากให้เขามองสิ่งมองสิ่งที่เป็นความสามารถของตนเองนะครับรู้ว่าตนเป็นคนอย่างไรทำงานด้านไหนมาอย่างไรก็ตามครับตนจะตัดสินใจเร็วๆนี้ฮะโดย deadline เนี่ยสุดท้ายน่าจะอยู่ระหว่างวันที่ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนก็จะสมัครเข้าสมาชิกพรรคเลยครับเดี๋ยวไปฟังเสียงของสสวุฒิพงษ์กันครับ
ซึ่งตอนนี้สถานะก็คือ เอ่อมีมากกว่าหนึ่งพรรคที่ติดต่อเข้ามา แต่ว่าด้วยตัวผมเองก็อยากให้ให้พรรคการเมืองเหล่านั้นน่ะได้แสดงนะครับเจตจำนงว่าต้องการเราเข้าไปทำอะไร นะครับ เพราะว่า ผมก็คิดว่าการที่เข้าเข้าไปในในพรรคการเมืองนั้นๆแล้วเนี่ยจะเป็นการเพิ่มสสเพียงอย่างเดียวอะผมคิดว่ามัน มันไม่เป็นข้อเสนอที่ทำให้เราอยากร่วมงานด้วยนะครับ แต่ตอนนี้ก็ต้องเรียนว่ามีมากกว่าหนึ่งพรรคที่กำลังคุยอยู่ แล้วก็คิดว่าจะตัดสินใจกับทีมงานแล้วก็ที่ปรึกษาในเร็วๆนี้นะครับ ว่าจะเข้าเข้าไปในพรรคไหนครับ
ก็ต้องรอดู deadline นะครับ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะครับ ว่าสสแจ้เนี่ยจะย้ายไปอยู่สังกัดพรรคไหน ซึ่งเจ้าตัวบอกแล้วนะครับว่ามีพรรคที่แสดงความสนใจยื่นอยากจะขอให้ตัวเองเนี่ยไปรับสมัครเป็นสมาชิกพรรคนะครับ